มาที่ราศีต่อไปนะครับ คือราศีที่ 7 ราศีตุลนะครับ ราศีตุลอยู่ระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ราศีนี้การงานนะครับ ธุรกิจ ปานกลางนะถือว่าให้ประคับประคอง การเงินและก็ประคับประคองหุ้นส่วน ประคับประคองคนที่มาลงทุนด้วยนะครับลาภผลก็ได้ครึ่งเสียครึ่ง ก็ถือว่าก็ยังดีอยู่นะครับ มาที่คู่ครองความรัก ก็ต้องประคองอีกครับในการพูดจาให้หนักแน่น เช่น แม้กระทั่งว่าใครมาจีบเรา เราไม่รับจีบหรือเราไม่รับตกลง สมมติว่าเราเป็นฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงอาจจะหึงขนาดถ้าแค่เขามาจีบ ยังมีปัญหา ถ้าเราไปจีบเขารับรองว่าเลิกลาครับ โชคลาภราศีตุล มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ โชคลาภจะมีโชคลาภแล้วก็เกิดจาก ดาวโชคลาภดาวอาทิตย์อยู่เรือนลาภลอยนะครับ อาทิตย์มาตกตัวเอง ตัวเองมีลาภก็คือว่าตัวเองมีโชค ตัวเองซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ตัวเองซื้อหวยถูกหวย หรือตัวเองทำการค้า แล้วกลายเป็นการค้ามีอุปสรรคน้อยที่สุด ค้าขายสำเร็จผล ถือว่าราศีนี้เป็นราศีที่มีโชคลาภนะครับ การเงินระวังหนี้สินสะสมหรือดินพอกหางหมู สร้างหนี้สินอย่าสร้างหนี้สินเพิ่ม หรือการใช้จ่ายก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ พอเรามีโชคมาปุ๊บ หลังจากโชคลาภมาการเงินเนี่ย ถ้าเราระมัดระวังโชคลาภยังอยู่ ถ้าเราไม่ระมัดระวังยังไงโชคลาภก็หลุดลอย การหลุดลอยก็คือการใช้เงินเปลือง การใช้เงินเยอะ การใช้เงินไม่รู้จักตัวเองนะครับ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ การบูชาดวงเหรียญ รวยไม่รู้จักจบสิ้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผม